แล้ว แต่รถก็ยังติด
ใครไปโรงเรียนบ้างวันนี้
ไปทุกคนนั่นแหละจ้า ยกเว้นผู้ใหญ่เหรอครับ
สู้ๆนะไปโรงเรียน
เนี่ย
สู้ๆ
จะถึงหรือยังเนี่ย
จะถึงแล้ว
จะถึงแล้วอีกนิดนึง
เฮ้ ถ้าหนาวนะก็ไม่ต้อง คอยทนความหนาวนี้ได้เคยไปก่อน
แต่น้องยังสนใจอยู่เพราะว่าเนชิโกะมันน่ารัก
แต่ก็ แต่ก็ แต่ก็พอเรา
มันน่ารัก เป็นผู้หญิง
ไอ้ผู้หญิงก็ช่าง ทำไมอ่ะ ช่าง
ทำไมอะผม
ออน
เจ้าบลูกับ
อ่าเตรียมตัวด้วยจะถึงแล้ว
เจ้ากรีน กับเจ้าเยลโล่ กับเจ้าแลมโบ
ใกล้ถึงแล้วแต่รถติด ดูสิรถติดเลย ติดเยอะมาก เย้ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วโอ้ถึงโรงเรียนแล้ว
ไปเตรียมตัวเลย
เย้
ใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อย ถึงโรงเรียนแล้ว
มา ชึบ
โอเคแล้วแม่หนูอยู่ไหน
แม่ก็เอาของใส่คอให้หนูแล้วแล้วหนูทำไม เอาไว้ไหนอีก
ก็เธอมันเป็นโรคเด็กเอ๋อไง
ไม่เป็นไร
และมินาก็ไม่ได้เอาแมสมาด้วย เด็กเอ๋อไว้ไว้เด็กเอ๋อ
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอนุบาล
ไม่เป็นไร ห้องมาสเตอร์
ไม่มา
โล
ฝั่ง อนุบาล
ฝั่งอนุบาลใช่ไหม
นู่นฝั่งปหนึ่งไกลมาก
ฝั่ง ฝั่งปสอง นางจากฝั่งปสองของ ตอนนี้กำลังหา ที่จอดรถอยู่
อ่าลง
ก็ง่ายถึงฝั่งปหนึ่งแล้ว
นี่แอบตรงนี้ก็ได้
ปสองสิไม่ใช่ปหนึ่ง อยู่ปสอง อ่ะ มามาบอก กับเพื่อนๆซิว่าพวกพวกเราอยู่ปไหนอนุบาลไหน ผมอยู่ปสองทับสองเลขที่สิบหกเลขที่สิบหก
หนูอยู่ หนูอยู่
อ่ะ
หนูอยู่อนุบาลสามทับหนึ่ง เลขที่ที่ สิบเจ็ด
อ่ะไปใส่แมสแล้ว
เลข เลขประจำเลขประจำตัวสองสองแปดสามสองส่วนมินา สำหรับคลิปวิดีโอนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปเรียนก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้าว บ๊ายบาย